ไก่สวยงามเป็นแบนตัมนะผมเป็นไก่แจ้สวยงาม เตี้ยขาสั้น
ค่ะ
ไก่ฟินิกซ์เหมือนกันครับผม ไก่ซิลกี้เป็นไก่สวยงาม ไก่ขนไหมตัวผู้ค่อนข้างสี แปลดมากก็เป็นมินิโคจินครับผม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่รุ่นประมาณ 4 เดือนกว่าเป็นแบนตัมเหมือนกันนะครับผมคู่ละ 900 เหมือนกัน อันนี้ตัวเมียจะค่อนข้างเล็กนิดนึง สีขาวมีด่าง มีม่วง
ค่ะ
มีคามิโอ charcoal พวกนี้ก็มีหลายสีครับ
โอ้กินกันใหญ่เลยเด็กๆจับได้ไหมเนี่ยลูก
จับได้ครับ
จับได้ไหมโอ้ <laughs> จะกินก็จะกินกลัวก็กลัวลูก
นี่เชื่องมาก
โอ
เชื่อง้น่ารัก
ค่ะ
แล้วก็เด็กสามารถขี่หลังได้เลย เด็กตัวเล็กๆเนี่ย
โห
3-4 ขวบสามารถขี่หลังได้แล้วไม่ดุ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่สวยงามเป็นแบนตัมนะผมเป็นไก่แจ้สวยงาม เตี้ยขาสั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ คู่ละ900 บาท ตัวละ500คู่ละ900ครับ แต่สีอาจจะไม่ตรงกันตัวเมียกับตัวผู้คนละสีกัน
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นสีดำตัวผู้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ที่ร้านไก่แจ้ก็จะมีค่อนข้างเยอะมีหลายกรงครับมีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับผม มีทั้งขาสั้นขากลางขายาวครับผม
ค่ะ
ราคาก็ไม่แรง ลูกไก่ก็มีปกติก็จะมีเกือบทุกอาทิตย์
ค่ะ
ตรงนี้หน้าฝนก็จะมีน้อยหน่อยนี่ก็หางเปิดนะตัวผู้
โอ้
เตี้ยมาก
ค่ะ ขาสั้นเลยนะ
เป็นพ่อพันธุ์ได้ใช่ครับขาสั้น
ค่ะ คู่นี้เท่าไหร่อ่ะพี่
900 บาทเหมือนกันครับไม่ได้แพงเลยที่ร้านขายไม่ได้แพงเลยครับ
ค่ะ ค่ะคู่ละ900 นะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ยังไงเขาเริ่มจะให้ไข่หรือยังพี่
ตอนนี้ไข่ทุกคู่เลย
เอาไข่แล้ว
ใช่ครับสังเกตตัวเมียหน้าแดงๆแป๊ดๆอย่างนี้คือไข่แล้วสามารถผสมพันธุ์ก็ไข่แล้วนี่เก็บไข่ทุกวันเลย
อ่า ค่ะ
ชุดนี้ก็เป็นไก่แจ้แบนตัมเหมือนกันอันนี้จะขากลางๆไม่เตี้ยมากครับผมก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ
เพศผู้เพศเมียก็ราคาอยู่ที่คู่ละ900 บาทครับผม
อันนี้ก็ให้ไข่แล้วนะ
ที่ร้านขายไม่ได้ใช่ครับให้ไข่แล้วครับผม
ค่ะ ไก่ก็มีเข้ามาเรื่อยนะคะพี่
ที่ร้านจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น ไก่ซิลกี้เป็นไก่สวยงาม ไก่ขนไหมตัวผู้ค่อนข้างสี แปลดมาก
ค่ะ
สีจะออกเป็นสีแดงแล้วก็ใช่น้ำตาลแดงเข้มมากแล้วก็
สี เข้มมากเลยนะ จัดเลยค่ะ
ตัวเมียก็สวยหัวฟูสีขาว
อ่า
หัวเธอสวยมาก
ตัวเมียอยู่ข้างใน ค่ะตัวผู้บังมิดเลยอ่ะ
เธอเพิ่งทำผมมาเห็นไหม
<laughs>
ทรงสวยเลย
ไหนลูกสวยแค่ไหนโอ้ค่ะ
นั่นนะครับ ตัวจะเล็กนะตัวไม่ใหญ่ครับเต้าไก่แจ้แต่ขนก็จะฟูดูเหมือนตัวใหญ่อันนี้ราคาตัวละ
ค่ะ
1,000 บาทครับ
1,000
ใช่ครับผมเป็นไก่อายุประมาณ6
คู่นี้ไข่หรือยัง
เดือนไข่แล้วไข่แล้วอายุประมาณ6 เดือนครับ
ไข่แล้ว ค่ะ
ค่อนข้างสวยมาก ชุดนี้ก็จะเป็น ไก่สวยงามอีกชนิดหนึ่งก็เป็นมินิโคจินครับผม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่รุ่นประมาณ4 เดือนกว่าครับ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ไข่นะตัวเมียยังไม่ไข่แต่น่าจะใกล้ๆแล้วใช่ตัวผู้ก็จะสวยมาก
อ๋ออันนี้ยังไม่ไข่ ค่ะ
สีก็จะค่อนข้างเข้มมากแล้วแต่ใครชอบสีเข้มๆก็สามารถมาเลือกได้ครับ
อ่า ค่ะ
ไซส์นี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทครับ
คู่ละ2,000เหรอ
ใช่ครับเป็นคู่ก็คิดให้ลดให้ได้อยู่ครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องใช่สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาส่วนลดให้ครับผม
1,800 <laughs> อ้าวแล้ว1,800ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
นึกว่าต่อ1,500
โอ้โห
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่มินิโคชินอีกคู่หนึ่งอายุประมาณ4 เดือนครับผม อันนี้มีทั้งเพศผู้เพศเมียผู้จะอยู่ด้านซ้ายตัวเมียอยู่ด้านขวาครับ
ค่ะ
จะเป็นออกสีเทาๆ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาท
คู่ละ 2,000
ครับ ใช่ลูกค้าทางช่องก็สามารถลดได้อีกครับผมสามารถแจ้งก็มาได้ครับผม
ไก่เราส่งต่างจังหวัดไหมอะพี่
ก็ส่งปกติครับยังส่งได้ปกติทั่วประเทศครับผม
นกก็ส่งได้ไหม
นกก็ส่งได้ปกติครับผม
ค่ะรายละเอียดการส่งค่าขนส่งยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านกันก่อนนะคะลองมาเช็คกันก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผมแต่นกทางร้านไม่ได้ส่งทุกรายการครับส่งเป็นบางรายการเพราะบางรายการจะไม่คุ้มค่าส่งครับผม
ค่ะแต่ถ้าคนรับค่าส่งได้อะพี่
ก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางร้านก่อนได้ครับผม
ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นไก่แบนตัมนะครับผมไก่แจ้อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ900 บาทแต่คนละสีกันเพศผู้เพศเมียผู้สีขาว
ค่ะ
ตัวเมียจะออกสีดำ เพราะว่าไก่แจ้บางทีลูกค้ามาแยกตัวผู้ไปมาแยกตัวเมียไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้า อ๋อมาแยกเปลี่ยนสี
ใช่ครับผม
แต่ถ้ายังอยากได้สีเดียวกันทางร้านก็ยังพอมีใช่ไหมพี่
ยังพอมีครับผมมี
ค่ะ
ที่ร้านจะมีไก่เข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
ทั้งนกทั้งไก่ที่ร้านจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับทุกอาทิตย์เลยครับ
เท่าไหร่นะคู่เนี้ย
คู่ละ900 บาทเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นแบนตัมเหมือนกันนะครับผมคู่ละ900เหมือนกันอันนี้ตัวเมียจะค่อนข้างเล็กนิดนึง
ค่ะ
ตัวผู้ก็ไม่ตัวไม่ใหญ่นะตัวค่อนข้างเล็กครับสีก็จะสวย ราคาอยู่ที่คู่ละ900 บาทเหมือนกันครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบนตัมเหมือนกันครับผมอันนี้จะขากลางๆหน่อยอันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ600 บาทครับ เป็นไก่รุ่นประมาณ4 เดือนกว่าๆ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ซิลกี้นะครับไก่ประมาณ3 เดือน อันนี้ราคาไม่แรงราคาอยู่ที่ตัวละ300 บาทอันนี้ก็ฟอร์มดีนะ ตัวไม่ใหญ่แต่ขนฟูตัวสีน้ำตาลแต่ขนค่อนข้างฟูมาก นั้นจะเป็นเพศผู้ครับ แล้วก็เพศเมีย ราคาตัวละ500 บาท ชุดนี้ก็จะเป็นนกคุ้มอเมริกาคุ้มสีนะครับผมอันนี้สวยๆเลยอันนี้ก็ไข่ทุกวันเลยมีทั้งเพศผู้เพศเมียราคาตัวละ100 บาทครับ ที่ร้านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆทุกเดือน
ให้ไข่แล้วนะคะ
ใช่ครับวันนี้ให้ไข่แล้วครับ จะไม่ค่อยตื่น
ไม่เปิดกรงถ่ายเลยนะเนี่ย
ที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเชื่องหมดครับ ก็ไม่กล้าออกมา
<laughs>
ตัวนี้ก็จะเป็นนกอีมูนะผมเป็นเพศผู้อายุเกือบ4 ปีอันนี้เชื่องมาก
โอ
เชื่อง้น่ารัก
ค่ะ
แล้วก็เด็กสามารถขี่หลังได้เลยเด็กตัวเล็กๆเนี่ย
โห
3-4 ขวบสามารถขี่หลังได้แล้วไม่ดุมากครับ
อันนี้คือ 4 ปี
ก็ปกติก็จะอยู่ในสวนใช่ครับผมอันนี้4 ปี
โอ้ ค่ะเชื่องเหรอพี่
เชื่องเชื่องครับเชื่องเหมือนหมาเลย
โอ้แล้วยังไงถ้าไม่เชื่องเขาไล่กัดไหมวิ่งกัดตามปะเหมือนนกกระจอกเทศอะไรอย่างเงี้ยไหม
แต่หน้าตาน่ากลัว ถ้าอีมูเขาจะไม่ดุก็จะไม่เหมือนนกกระจอกเทศกับแคสโซวารีถ้าแคสโซวารีนั้นส่วนใหญ่ค่อนข้างดุมาก
อืม อ่า อ้าว <laughs>
แล้วก็ จะจิกอย่างนี้ธรรมดาแต่ไม่ได้ว่า
อ่า เด็กตัวเล็กขี่เขาได้ใช่ไหม
เด็กขี่ได้ครับอันนี้ไม่ดุเลยขี่ได้ครับอันนี้ก็ขี่ได้ครับ
ค่ะ อุ้ยตัวใหญ่เกินขี่ไม่ได้หรอกคุณอ่ะแล้วยังไงพี่ขายไหมตัวเนี้ย
ได้ อันนี้ไม่ได้ขายครับคือเอามาโชว์ไว้เด็กๆเล่นเสาร์อาทิตย์เช่นครับผม
อ๋อเอามาโชว์ให้เด็กดู ค่ะโอ้ถ้าขายนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่เนี่ย
ถ้านกโตก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณ 50,000 60,000 ประมาณนี้ครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่ารุ่นอายุประมาณปีนึงก็ 3-4 หมื่นแล้ว
โอ้ ค่ะแล้วเพศผู้เพศเมียราคาเขาต่างกันไหม
เพศเมียจะแพงกว่าครับ
ค่ะโอ้ดูปากเขาดีเขาหาวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับเลยเหรอเนี่ย <laughs> ค่ะ ตาเขาดุเหมือนกันเนาะโอ้
อันนี้ก็จะเป็นนกยูงตัวเป็นพ่อแม่นะครับผมอันนี้ก็เริ่มถ่ายขนแล้วเพราะว่าหน้าฝนเขาจะเริ่มผลัดหางออกแล้วก็จะขึ้นใหม่อีกสีเขาจะเต็มอีกทีหนึ่งหางก็จะเต็มอีกทีประมาณช่วงหน้าหนาวหน้าปลายปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มไข่เริ่มเข้าฤดูไข่ของเขาครับผม
อืม
อันนี้นกตัวก็ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีที่ร้านก็จะมีหลายรุ่นมีรุ่นเล็กๆก็จะมีเข้ามาก็เริ่มตั้งแต่ตัวละ1,000 1,500 2,000แล้วก็ขึ้นอยู่กับไซส์ขนาด แล้วก็จะมีหลายสีก็จะมี
ค่ะ
สีขาวมีด่างมีม่วง
ค่ะ
มี cameo charcoal พวกนี้ก็มีหลายสีครับสามารถติดต่อเข้าไปดูในเพจได้ครับผม
ค่ะอันนี้เราส่งต่างจังหวัดได้นะพี่
ส่งต่างจังหวัดได้นกยูงก็ส่งอยู่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับผม
ค่ะ
เป็นไก่ฟ้าโกลเด้นแล้วก็ yellow คละกันแต่ตอนนี้ตัวเมียก็จะเหลือค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 5,000 บาทลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้จากทางเพจ เพราะว่าตัวเมียก็จะมีค่อนข้างเยอะครับ
คู่ละเท่าไหร่นะพี่
คู่ละ 5,000 บาทครับผม
แล้วถ้าแยกล่ะคะพี่
ก็แยกก็ตัวละ 2,500 บาทครับผม
ค่ะ เพศผู้เพศเมียราคาเท่ากันนะ
ใช่ครับมีอีกเยอะ
ถ้าแยก
ไก่ลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้ที่ร้านมีเยอะครับ
ค่ะ ช่วงนี้ถือว่าไก่ฟ้ามีเยอะไหมพี่กำลังเป็นฤดูของเขาไหม
มีเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าเลดี้นะครับผม
ค่ะ
นี่ราคาอยู่ที่ตัวละ 6,000 บาท เป็นเพศผู้ใช่ครับ
6,000 ค่ะ
เพศเมียเขามีคู่ละ 12,000 เลดี้จะแพงกว่าโกลเด้นใช่ครับผม
เลดี้จะแพงกว่าโกลเด้นเหรอพี่ ค่ะ
จะเพาะยากกว่าได้น้อยกว่าต่อปีใช่ครับผมแล้วก็สีกว่าสีเขาจะเต็มใช้เวลาเกือบ2
อ๋อเพราะยากกว่า ค่ะ
ปีครับ
อ่า
ใช้เวลานานกว่าพวก golden yellow นิดหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพศผู้นะพี่
ใช่เพศผู้อายุประมาณ3 ปีได้ครับ
ค่ะ มีเยอะไหมคะตอนนี้ที่ร้าน
อันนี้ก็สั่งได้ครับไม่ได้เอามาเยอะก็โชว์แค่บางส่วนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟินิกซ์นะครับผมเป็นไก่สวยงามไก่หางยาว
ค่ะ
อันนี้เป็นสีขาว แต่ไม่ได้ว่าขาวล้วน ตัวเมียจะไม่ได้ขาวล้วน
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ
อันนี้คู่กัน
2,000 บาทครับผม
คู่ละ 2,000
ใช่คู่ละ 2,000 บาทครับจะมีหลายสีที่ร้านตอนนี้จะเหลืออยู่หลายสีครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ฟินิกซ์เหมือนกันครับผม อันนี้อายุประมาณ 6-7 เดือนอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งหางค่อนข้างยาวนะ
ค่ะ
ราคาคู่ละ 2,000 บาทเหมือนกันครับผม
แล้วแต่เลือกสีเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ถ้าเราให้เขายืนไม่ได้อยู่ในกรงอย่างเงี้ยเขาก็จะหางยาวเพิ่มนะคะพี่
ก็ยาวขึ้นเรื่อยๆครับพวกนี้ถ้านี่ก็บางทีก็เหยียบกันเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่บนพื้นดินอะไรพวกนั้นเขาขนก็จะค่อนข้างสวย
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นไก่ดำอินโดนะครับผม
ค่ะ
ไก่ดำอินโดอายุประมาณ4 เดือนอันนี้ยังไม่โตมากเท่าไหร่
ตัวใหญ่มากเลยอะ
ใช่ครับผม มันจะมีลูกผสมน่าจะอยู่ตัว2 ตัว
ค่ะ
เนี่ยจะเป็นลูกผสมในตัวล่าง
อ๋อ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทครับ
คู่ละ2,000
ใช่เป็นน่าจะใกล้ๆเริ่มไข่แล้วผมว่าอันนี้ประมาณ4
ค่ะ
เดือนแล้ว
ไก่ดำวันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะพี่
ค่อนข้างโต มีเยอะมี2กรงครับผม
ค่ะ แต่จะเป็นไซส์นี้นะ
ใช่ครับผม
เล็กกว่านี้มีไหมอ่ะ
ไม่มีนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะไม่ตัวเล็กๆจะไม่ค่อยเอาเข้าเท่าไหร่
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นแพะแคระ mini pygmy นะครับผม
ค่ะ
จะมีอันนี้จะเหลือแต่เพศผู้เพศเมียก็สามารถ้สั่งเข้ามาได้นี่ราคาอยู่ที่ตัวละ
โอ ค่ะ
8,000 บาท อันนี้อายุอยู่ประมาณ 4-5 เดือนเพศเมียจะราคาสูงกว่าครับผม
เพศผู้เพศเมีย ราคาเดียวกันเหรอคะ ค่ะ เพศเมียเท่าไหร่พี่
เพศเมียเริ่มตั้งแต่ 10,000 บาทครับ 10,000 ถึง 20,000 ครับผมตอนนี้
อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นเพศผู้
ใช่แล้วแต่สีด้วยครับผม
ค่ะ
เชื่องพวกนี้ก็โต
ค่ะ ค่ะ นี
โตกว่านี้อีกนิดนึงโตกว่านี้อีกประมาณคืบหนึ่ง
่ อ้าว กินหญ้าลูก เขากินหญ้าอะไรพี่
ไม่ถึงคืบ หญ้าเขากินได้หลายชนิดครับผม
ค่ะ
พวกกระทงกระถินอะไรพวกนี้ก็กินได้
โอ
ส่วนใหญ่ก็จะชอบห้ญ้าแห้งซะมากกว่าเพราะว่าพวกนี้จะเป็นระบบย่อยของเขา
ว่าไงลูก ค่ะ
ต้องกินหญ้าแห้งใบไม้แห้งด้วย
เราส่งต่างจังหวัดได้ใช่ไหมพี่เนี่ย
ส่งได้พวกนี้ส่งได้ครับ
ค่ะ โอ้กินกันใหญ่เลย เด็กๆ จับได้ไหมเนี่ยลูก
จับได้ครับ
จับได้ไหมโอ้ <laughs> จะกินก็จะกิน กลัวก็กลัวลูก
ชุดนี้ก็จะเป็นนกพิราบโบนิน่านะครับเป็นนกพิราบแฟนซีอันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ
ค่ะ
1,300 บาทอันนี้ก็เริ่มให้ไข่กันแล้ว
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่จะเป็นเฟ้นเหลืออยู่ตัวเดียวครับผม
เฟ้น ค่ะ เฟ้นเหลือตัวเดียว
ใช่ครับผม
เฟ้นเท่าไหร่อ่ะพี่
เฟ้นขายอยู่คู่ละ 2,000 กันนี่ขายตัวละ 1,000 ครับผม
ค่ะ นู่นน่ะพี่อะไรนะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไหนครับ อันนั้นชื่อจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้
<laughs> เขาสูงสูงยาวๆอ่ะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วราคาเท่าไหร่พี่
ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทเหมือนกันครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่โรสนะครับผมอายุประมาณ3วัน อันนี้ทำวัคซีนแล้วเพิ่งมา
ค่ะ ตัวเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ตัวละ 50 บาทครับขายปลีกอยู่ตัวละ50 บาทแต่ถ้าลูกค้าสั่งปริมาณ50ตัวขึ้นก็เดี๋ยวมีราคาส่งให้ครับผม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าต้องการ
เราส่งต่างจังหวัดไหมเนี่ยพี่ถ้า
ไก่ไข่จะไม่ส่งต่างจังหวัดครับพวกไก่ไข่กับลูกเป็ดพวกนี้จะไม่ส่งต่างจังหวัดครับ
ค่ะ
ถ้าเขาสั่งเยอะอะครับพี่สัก100 ตัวอย่างเงี้ยครับ
สั่งเยอะ100ตัวพวกนั้นก็ ถ้าเป็น100ก็ส่งให้ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้า5ตัว 10ตัวพวกนี้ไม่ได้ส่งเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่คุ้มค่าส่ง ชุดนี้ก็จะเป็นลูกเป็ดไข่นะครับผม
<laughs>
อันนี้ก็เพิ่งเล่นน้ำไปเพิ่งได้กินน้ำก็ไป
โอ้ เล่นน้ำ ค่ะ โอ้โห
ก็เลยตัวจะเปียกนิดนึง
ค่ะ
อันนี้ราคาปลีกอยู่ที่ตัวละ50 บาทครับผม
ค่ะ เล่นน้ำกัน
ถ้าลูกค้าสั่งปริมาณเยอะ50ตัวขึ้นถึง100ตัวนี้ก็จะมีราคาส่งให้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับ
ค่ะ
พวกลูกเป็ด
<laughs> โอ้โห เปียกน้ำกันสุดๆเลย
พี่อิมครับถ้าซื้อสัตว์ปีกไปอะครับเราจำเป็นจะต้องเอาอะไรให้เขากินถูกไหมครับเพื่อปรับสภาพอะครับตอนย้ายบ้านนะครับอะไรเงี้ย
ตอนย้ายจริงๆตอนขณะขนส่งนี่ก็จะไม่ให้อาหารนะครับผม ก็จะงดอาหารประมาณวันสองวันครับผมแม่ก็จะเครียดแล้วก็เกิดแบบเพราะว่าเขาขับถ่ายเยอะในกล่องอะไรมันจะเกิดเป็นแอมโมเนียมันจะเกิดเป็นการป่วยขึ้นครับผมส่วนใหญ่ก็จะงดอาหารครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกเต่าสุกาต้านะครับผม อันนี้ลายสวยๆเลยกระดองสวยๆไม่ใช่ลายสวยๆครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็กินเก่ง กินค่อนข้างเก่ง ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,200 บาท 1,300 บาทมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับผม
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์นะคะ
ใช่ราคาอยู่ที่ไซส์ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับผมจะมี winter white แล้วก็มี yellow ปนกัน yellow ก็ตาแดงๆครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ80 บาทครับอันนี้ราคาลงมาหน่อยพวกหนูพวกนี้ราคาก็ขึ้นลงตามตลาดช่วงฤดูกาลครับผมถ้าหน้าร้อนก็จะมีค่อนข้างน้อยหน่อยอาจจะแพงหน่อยแต่พวกหน้าฝนหน้าหนาวจะมีค่อนข้างเยอะก็ราคาจะลงมาอีกครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็สวยๆเลยมีเพิ่งเข้ามา
ค่ะ โอ้กินกันใหญ่เลย
สามารถมาเลือกกันได้ใช่ครับผม
ค่ะ
ส่วนด้านล่างก็จะมีเป็น normal
อ่า โอ้ น่ารักเชียว
นี่ก็ราคาลงมาตัวละ60 บาทตอนนี้ก็ไม่แพงครับ
ค่ะ โอ้กินเหรอลูกกินเหรอ
ราคาก็ขึ้นลงตามตลาด
ค่ะ กินกันใหญ่เลย เท่าไหร่นะพี่ถ้า normal
นอร์มันตอนนี้ก็ตัวละ60ครับผม
ค่ะ60
ใช่ครับราคาก็ไม่แพงขึ้นลงตามตลาดบางทีก็ขึ้นเร็ว
ค่ะ
ลงเร็วเหมือนกัน ข้างล่างนี้ก็จะเป็น โลโบนะครับผมเป็นโลโบ
ค่ะ
จะ
น่ารัก
มีขาวๆน่ารักกำลังน่ารักครับผม
ค่ะ
โลโบก็อยู่ที่ตัวละ100 บาทครับผม สวยๆหลายตัวเลยหน้าขาวๆ
ค่ะ <laughs> อ้วนมากเลยตัวนั้นอ่ะ
ใช่
<laughs> ดูดิคนละไซส์กันเลยอ่ะ
เป็นใจแอน
โอ้ยน่ารัก
ตัวจะค่อนข้างใหญ่กว่าพวกนี้หน่อยครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ตัวละ60 บาท
60นะคะ
ใช่ครับผมราคาก็ไม่แรงครับ
ค่ะ
สามารถจับต้องได้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นหนูดอเมาส์นะครับผมอายุประมาณเดือนกว่าๆครับผมอันนี้ราคาเริ่มตั้งแต่300 บาทถึง800 บาทถ้าตัวขาวๆพายๆขาวๆเยอะๆก็ราคาอยู่ที่700-800ครับพวกนี้ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความขาวความด่างด้วยครับผม
ค่ะ <laughs> วันนี้เหลือน้อยอะพี่จะมีเข้ามาอีกไหมอะ
วันนี้เหลือน้อยครับ วันนี้เหลือน้อยก็น่าจะมีเข้ามาเย็นๆครับผม
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะคะ
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นลูกกระต่ายไทยนะครับเป็นลูกผสมด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่แรงตอนนี้ราคาค่อนข้างลงนิดนึงตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านก็อยู่ราคาตัวละ100 บาทครับผม
ค่ะ
กระต่ายก็มีค่อนข้างเยอะครับมีหลายตัวเลย
ตรงนู้นด้วยไหมครับ
ตรงนี้ด้วยครับราคาเท่ากันครับ
อ๋อ วันนี้มีเยอะเหมือนกันนะ
มีเยอะครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ
ราคาเดียวกันครับตัวละ100 บาทเหมือนกันครับ ช่วงนี้ราคาลงเพราะว่าหน้าฝนเขาจะออกเยอะหน่อยหน้าฝนหน้าหนาวกระต่ายก็จะมีค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใหญ่นะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ครับนี่ตัวใหญ่
ค่ะ เฮ้ยเขากินได้เหรอพี่
พวกนี้กินธัญพืชได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ธัญพืชพวกหญ้าแห้งพวกนี้กินได้หมด
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย